สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY Story นะคะ ตอนนี้นะคะเมย์อยู่ในคาเฟ่นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นเอง วันนี้นะคะเมย์ก็ออกมานั่งทำงานนะคะ จริงๆก็ไม่ได้เชิงทำงานหรอก จริงๆอยากหาเรื่องเที่ยวนะคะ ออกมานั่งข้างนอกเนาะ แต่ก็ได้ร้านกาแฟตรงนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนั่งทำอะไรนิดๆหน่อยๆด้วยละกันเนาะ จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ย เมื่อวานนะคะ เมย์ก็ได้ลงคลิปในแอปดำแล้วกันเนาะ เมย์ก็ไม่กล้าพูดชื่อเต็มเนาะ กลัวเขาไม่ให้ไม่ให้พูดนะคะ เมื่อวานเนี่ยได้ลงคลิปแรกนะคะ คลิปแรกเลยนะคะ ในช่องต่อต่อนะคะ ของเมย์ไปเป็นช่องใหม่นะคะ ชื่อว่าแม่แฝดพี่รีวิวนะคะ ก็ได้การตอบรับที่ดีนะ เพราะว่าเพิ่งลงไปเมื่อตอนเย็นนะคะ เมื่อวานมาจนถึงตอนนี้คนเข้ามาดูเกือบ หนึ่งแสนวิวแล้วนะคะ แล้วก็มีคนกดไลค์เพิ่มขึ้น เอ้ยไม่ให้กดไลค์ กดติดตามนะคะ เพิ่มขึ้นจาก สาม คนนะ เมื่อวานมีแค่ สาม คนเอง ตอนนี้มีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนแล้วนะคะ ซึ่งช่องนี้เนี่ยเมย์ก็ตั้งใจที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการท้อง แล้วก็มีลูกด้วยเนาะ เอ่อแล้วก็มีอีกงานหนึ่งนะคะ ที่เมย์กำลังทำอยู่ก็คือเมย์เนี่ยจะชอบดูคลิปของของแม่นกน้อยนะคะ บ้านไร่ภูหลวง หรือว่าแม่นกน้อยพิษณุโลกนะคะ โครงการบ้านสวนอุดมสุขนะคะ จะชอบดูในทุกๆเช้าเนาะ เพราะว่าดูแล้วจะรู้สึกจิตใจเบิกบาน เพราะว่าได้ไปอนุโมทนาบุญกับแม่นกนะคะ ในการสร้างบุญหลายๆบุญเลย ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะทำตรงนั้น แต่ว่าพอเราได้รับรู้แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วย มันก็ทำให้รู้สึกว่าจิตใจเมย์เนี่ยแจ่มใสแต่เช้านะคะ ก็จะอนุโมทนาบุญกับแม่นกนะคะ แล้วก็ให้ลูกๆเนี่ย ลูกๆเนี่ยได้แบบเหมือนอนุโมทนาบุญกับย่านกด้วยนะคะ ก็เลยเป็นเหตุให้เมย์เนี่ย คือเมย์เนี่ยชอบคลิปหนึ่งของแม่นกนะคะ ตอนที่แม่นกเนี่ยทำ อ่า ตัวหนอนนะคะ ให้กับวัดนะคะ คือทำพื้นตัวหนอนเพื่อที่จะให้สาธุชนเนี่ยมาเดินปฏิบัติธรรมในวัดนะคะ แล้วแม่นกเนี่ยอธิบายได้แบบละเอียดมาก เมย์ว่าเมย์ไม่เคยไปอ่านที่ที่ไหนที่แบบละเอียดขนาดนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอาความรู้นี้เนี่ยมาแชร์ในแอปดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยู่ในช่องของ เมเดย์ หลักนะคะ ไม่ใช่ช่องแม่แฝดนะคะ เพราะว่าช่อง เมเดย์ หลักอาจจะเป็นเรื่องการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับบ้านและสวนเนาะ ก็ อยากจะแชร์มากเพราะว่าเมย์ดูแล้วมันน่าสนใจมากค่ะแล้วก็อยากจะให้คนที่เขาทำบ้านและสวนน่ะได้ได้รู้ความรู้ตรงนี้ด้วย เมย์ก็เลยได้ขออนุญาตนะคะส่งข้อความเนี่ยไปขออนุญาตกับแม่นกนะคะว่าเออเนี่ยเมย์ขอนำความรู้เคล็ดลับตัวนี้เนี่ยของแม่นกเนี่ย มาแชร์ต่อได้ไหมโดยการที่เมย์เนี่ยจะทำในลักษณะของ การเป็นภาพเล่าเรื่องนะคะไปเป็น step step เนาะ ก็ส่งข้อความไปหาแม่นกแม่นกก็ใจดีนะคะบอกว่าได้เลย เมย์ก็แบบดีใจมากแล้วก็ เริ่มนะคะวันนี้เนี่ยเริ่มที่ที่จะเขาเรียกว่า เอาข้อมูลของแม่นกมาย่อยในในแบบฉบับของตัวเมย์เองนะ เป็นเขาเรียกว่า raw file แบบว่าเป็นข้อมูลดิบๆเลยมาก่อนแล้วก็ทีเนี้ย เราก็จะวางโครงต่อไปในลักษณะที่เราอยากจะ present เขาออกมายังไงนะคะที่จะให้คนอื่นเนี่ย เขาเข้ามาอ่านเนาะจุดจุดหลักๆเลยนะคะในการทำคลิป ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าตั้งคำถามก็คือถามว่าคนที่เข้ามาดู โพสต์ตัวนี้เกี่ยวกับการปูตัวหนอนเนี่ยเขาจะได้อะไรจากเรานะคะ อันนี้คือจุดหลักในการทำเรื่องนี้เนาะจะพยายามทำข้อมูลให้เป็นเป็นตาม step ในแนวแนวนั้นนะคะที่ตั้งจุดหลักๆเอาไว้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ได้มานั่งทำงานที่ร้านกาแฟรู้สึก ผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกว่าเต็มอิ่มมาก <laughs> แต่ก็ไม่สั่งของหวานนะคะเพราะว่ากลัว ว่าครั้งหมอนัดครั้งหน้าเนี่ยกลัวว่าจะตรวจน้ำตาลไม่ผ่านนะ ก็เลยมาที่เนี่ยก็จะสั่งแค่โกโก้นะคะ โกโก้ไม่ใส่น้ำตาล เมื่อวานนะคะก็มีเรื่องน่ายินดีมากเลยคือเมื่อวานเนี่ยพี่ดีนะคะส่งข้อความมาว่าน้องเมย์พี่ดีเนี่ยถูกเลขนะ ถูกเลขตั้งแบบสอง สองตัวเลยนะคะทั้ง ตัวแปดเก้า ตัวแปดเก้ากับตัวห้าศูนย์สามนะคะ พี่ดีก็โอ้เมย์ก็เลยถามว่าเอ้าพี่ดีไปได้เลขมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่ดีบอกว่าไปได้เลขตัวแปดเก้านะคะมาจากที่วัด วัดตรงจำปาดงนะคะใต้ต้นโพเออ เมย์กับพี่เหน่งทางบ้านนะก็แบบคุยกันเรื่องนี้นะว่าพี่ดีแบบหมานมากแบบ ถูกทั้งสองตัวเลยนะคะน่าจะถูกเยอะอยู่นะเดี๋ยวเมย์จะ ส่งข้อความไปถามใหม่ว่าได้เงินทั้งหมดถูกอะได้เท่าไหร่เนาะ ช่วงนี้นะคะที่เมย์ไม่อยู่เนี่ยพี่ดีก็จะเป็นคนคอยดูแลน้องหมาทั้งหมดนะคะแล้วก็คอยดูแลบ้านนะคะพี่ดีก็จะส่งวิดีโอนะคะ ที่พี่ดีเนี่ยให้อาหารน้องหมามาเรื่อยๆเนาะว่าเออวันนี้เนี่ย ตัวนี้กินอะไร วันนี้ให้อะไรกินเนาะ เดี๋ยวเมย์จะเอาคลิปให้ดูนะคะ
เด็กๆกินข้าวนะคะ ต้มค่ะ ปากแปรอยู่นี่ค่ะ ปากแปร วันนี้ก็ลาเต้งอนอีกแล้วค่ะ อยู่กองทรายเหมือนเดิม ลาเต้ ลาเต้มากินข้าวมา มาเร็ว มาเร็ว มาเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนเร็วๆ มากินข้าว มีคนงอนพี่ดีอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ยอมกินข้าว อ่ะ สามตัว ปากแปร หมดหรือยัง ชูก้า เอากินแต่น้ำ อ่ะ ซีต้า ซีต้า มีงอนหนึ่งตัวนะคะ งอนอีกแล้วค่ะ วันนี้งอนอีกแล้วค่ะ
เอ๊ะพี่เหน่งมารับแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
พี่เหน่งวันแล้ววันนี้ช่างเขาจะมาทำอะไรที่บ้านเรา
วันนี้ก็น่าจะฉาบเสร็จนะฮะ ก็เหลืองานฉาบอยู่สองด้าน ก็คิดว่าน่าจะมาช่วงเย็นๆก็เสร็จวันนี้ แล้วก็เก็บงาน
อืม
ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยมี เอฟ ซี ก็ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่า ตรงฝ้าเนี่ยพี่เหน่งไม่ทำเหรอทำนะครับ แต่ว่าจะเป็นส่วนของงานที่หลังจากที่เราก่อเสร็จแล้วก็ฉาบเสร็จ ฉาบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เคลียร์พื้นที่ให้มันสะอาดๆก่อน
อ่าฮะ
ถึงจะทำฝ้า
อ่าฮะ
ฝ้าจะได้ไม่เปื้อนนะครับ
อืม
ทำฝ้าเสร็จก็ถึงจะมาทาสี ทาสีเสร็จแล้วก็จะมาปูพื้นอีกรอบหนึ่ง ปูกระเบื้องด้านล่าง อืม จะประมาณนี้
อีกอีกประมาณกี่วันเราจะได้จะกลับจำปาดง
คือตอนนี้มันมีงานในส่วนที่ ที่ต้องดูเนี่ยแทบจะหมดแล้ว เพราะว่าที่เราอยู่เนี่ยคือเราอยากจะวางแผนไปพร้อมๆกับช่างก็คือระบุว่าตรงนี้จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าเราเราไม่มี เหมือนกับว่าไอเดียในหัวมาแบบว่าสำเร็จทีเดียวไง
อืม
เราก็ทำไปด้วยแล้วก็บอกไปด้วยก็เลยได้อยู่
แล้วก็ช่วยแม่เก็บของด้วยเนาะ
ใช่ใช่ ก็ต้องช่วยแม่เก็บของด้วย ของเยอะมาก ตอนนี้แม่ก็ทยอยเคลียร์ของ ก็จะเหลือขายไว้แค่บางส่วนนะฮะ บางส่วนที่มันแบบว่ามันมันเกินแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางอย่างที่มันเป็นฝุ่นเป็นอะไรพวกเนี้ย ก็คือจะโละออก
อืม โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะอัปเดตบ้านให้ชมนะคะวันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับงานฉาบ
โอเคครับผม